กอไผ่
สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ
ว่าไปถ่ายกอไผ่
เออ เอ็มร้อยน้ำเย็นก็เขาซื้อมาให้แล้วน้ำมันน้ำแข็ง เดี๋ยวมาดูนะคะ ไอ้ผังเพิ่นเอาอ่อน <laughs> เพิ่นเอานั่นมาแล้วหักออกหักออก
โอ้ยตา
กิ่งไผ่มันแย่ตา เอาสังกะสีมาแล้วพ่อแม่พี่น้องป้องปลายเบิ่งผ้ามาเบิ่งสังกะสีก่อน เสียมาอันมุ่งหลังคาอัน เฮือนอันไก่น้อยป้าออน
ตกได้ก็บ่ตก แม่น ตายเบิด
นี่นะคะ สังกะสีนะคะ สังกะสีเก่านะคะ ที่ปู่นะคะรื้อออกจากครัวเนาะ สมัยป้าออนนะคะ สมัยป้าออนยัง ตัวเท่าหนูตัวแดงๆน้อยๆอ่ะนะ เออ แรกเกิดพูดง่ายๆพ่อแม่พี่น้องป้องไป เบิ่งเอาค่ะ สังกะสี มื้อนี่สิเอามาแอมคอกไก่ น้ำเจ้านะเขาเย็นๆได้ น้ำเจ้านะเขาหมองมันเย็นแน่
โอ้ยอยู่เฮียนอยู่ห้อง
พอละทาเจ้าตั้งโดนไหมชื่อเจ้ากินข้าวบ่หรือว่าแนวใด แวะกินข้าวบ่
ขอน้ำหอม
แวะกินข้าวบ่ ได้ยินอยู่บ่เว้าหั่นหรือว่าจังใดหรือหูหนักบ่ เอี้ยว่าเว้านำเอี้ยก็บ่ตอบน้องจักเที่ย
ข้าวแล้วพักผ่อน
อ๋อ เออแดดเนาะฮ้อนเนาะ อืม ไอ้พัง ไม่อันแป้นปีกยังหลายแต่ยังอยู่คือเก่าพุ่น ทั้งลางอยู่พุ่น เออ ทั้งลางอยู่เจ้าสิเอา อันน้อยส่วนน้อยหรือส่วนใหญ่พุ่น แป้นปีกเก่าแล้ว เออ
ต่อแล้วพอแต่มัน
เออนั่นล่ะ
แล้วเขาขึ้นนอนเห็นว่าเขาไงมากเขาจะขึ้นนอน
เออ เยอะแยะเลยไม่เป็นปีกอ่ะ เจ้า มาปาดใส่เนาะหรือว่าเอาเป็นเป๊ะๆเลยบ่
วาย ที่ตัวจะตายตัว รู้ไหมตายข้างลึกอยู่
อืม
เดี๋ยววันศุกร์ก็มาเก็บไปกิน หวานหรือเปล่าไม่รู้
เนี่ยหนูเก็บมาอยู่นั่น มาอันมันเป็นมะม่วงป่านะมันสุกแล้ว
ดกดก
ต้นอยู่อันดินลุงพ้นน่ะนะ เออ
ตรงนู้นมีบอก
ว้ายตกสุกเต็มเลยแหมมันไม่ผู้ใดกินแหม
โอ้
มา
ไม่รู้ดู
ต้น
เช้ามาไปแวะเก็บเลย
มะม่วงป่าน่ะนะ
ม่วงป่านั่นแหละ
โอ้ยหนูไปเมื่อกี้นี่เออ เหลืองอลามเลยเต็มแผ่นดินเลยแหมมันหล่นเนาะพ่อแม่พี่น้องคงไปเอ้ย
ไม่มีใครกินไปเก็บเอากินได้เนี่ยแซ่บ
ปอนก็เลยเก็บมา
ชอบกินอยู่แล้วล่ะ
ให้ไอ้พังก็น่าว่าสั่นเพื่อเราอยากกินว่าสั่น
ดูของชอบเลยแหละ
เออ มะม่วงป่ามันสุกแล้วอ่ะ
อันนี้ก็สุกแล้วนะเนี่ยเนี่ย
เหรอ หนูว่ามันจะเหี่ยวมั้งหนูว่าเนี่ย
เหี่ยว
เหี่ยวแดด ดกนะดก
ดกดก
ดกมากเลยมะม่วง เพราะว่าดินมันก็ชุ่มด้วยเนาะตรงนี้เนาะ มันโดนน้ำตลอด ใส่หลับไปทางใดหลายผัง
ปล่อยป่า
ว้ายมาแล้วแม่มายกสังกะสอกสังกะสีลงนี่
ปล่อยไป
หรือบ่ยกบ่หรือเจียวข้างไว้ซี่บ่บัดน้ำแอมผลบ่จังสิยกขึ้น
งั้นแอมก็ยกก็ได้
เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องบ้องปลายเอ้ยสังกะสีเก่า เออ
แกะไปหมดเลยเนาะ ขอนไม้อะไรนี่ก็แป๊กอยู่นี่
เดี๋ยวป้าออนพามาดู คุณย่าพานะคะกำลังทำอะไรเนาะคุณย่าพาเนี่ย โน่นค่ะคุณย่าพา สังเกตเลยนะคะโน่นนะคะ เบิ้งค่ะพ่อแม่พี่น้องพ่นนะ ย่าพา เก็บหมักพริก ออเดอร์มีมือนี่เขาสั่งหมักพริกเนาะค่ะเนาะกับผัก ผักขึ้นช่ายเพิ่นสั่ง ยาผ้าเพิ่นเก็บมาแล้ว นี่ค่ะขึ้นช่าย
ตัดไม้แต่ละมั่งกัน ถามว่าวันนี้จะเสร็จไม่เสร็จหรอ เพราะว่าจะต้องผ่าไม้อีกแล้วเนาะ
ผ่าก็ไม่ยากหรอก
ไม่เสร็จหรอก
แดดก็เดี๋ยวบดเดี๋ยวแดด อบอ้าวคือสิมีพายุเขานี่ เบิ่งหญ้าเก็บหมากพริกก่อนนะ บ่เอาหมวกอันนี้บ่ยาย หญ้าฮ้อนป้าออนก็เอาหมวกมาให้แล้ว ใส่ก็ใส่ดีๆแน่ย่าเอ้ยหมวกนั่น จังหน่อยก็ตกแล้วหั่น แดดก็เทื่อแดดเทื่อบ่ จะบ่ไปขุดแมงบ่แม่ ขุดแมงมันถ้าลูกชายหล่าเจ้ากำลัง บ่แม่นมาฮอดล่ะบ่ เออ
แล้ว
เพิ่นมาฮอดพังโคนวางอันบางเที่ยงเนี่ยเออเพิ่นแวะกินข้าวอยู่พังโคน แต่ลุงจิมมันมาฮอดแล้วลุงจิมอ่ะ ลุงจิมพานิกกี้มานำ พาคุณนิกกี้มานำ คุณนิกกี้
มันมีสองมือนะ เก็บมาพี่กับกระเบิดไว้พูดเนาะกับมือใหม่พุ่นละ
บ่
พริกกะโลน แหงแดดแหงง่าย
พี่นะปิดเอาหมากมันเหลืองๆพี่นะแม่หมากมันขาวเจ้าก็จะปิดหลาย
เรื่อยๆนั่นล่ะ
มึงแน่นี่นะหมากเหลืองๆจังซี่พุ่น พี่นะต้นพี่
มันโลนเองเนาะ
เก็บเอา
มันเหี่ยว แนวเหี่ยวแนวนั่นมันแดด งอนมาออกครับ
ป้าออนก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปเก็บพริกช่วยคุณย่าพา แดดฮ้อน เดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดพ่อแม่พี่น้องป้องไป ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ